ถ้าทำการย้อนวัย NPC บางคนใน The Sims 4 ให้กลายเป็นเด็กน้อยแสนน่ารัก จะมีสักกี่คนที่จำพวกเขาได้จากแววตารอยยิ้มหรือท่าทาง วันนี้จะมาชวนทุกคนเล่น Guess the Grown Up Challenge ซึ่งเป็น Challenge ที่ปุบปับขึ้นมาในหัว แต่ไม่แน่ใจว่ามีคนเคยเล่นมาก่อนหรือเปล่านะคะ มาลองทายพร้อมกันค่ะ แล้วเตรียมนับคะแนนตัวเองไว้ ดูซิว่าคุณจะทายถูกกี่คน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะว่าได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย PARICAST คนแรกเราจะเรียกแทนน้องว่าเบอร์1เป็นไงคะ คุ้นหน้ากันไหมแววตาเศร้าๆคู่นี้ คนต่อมาน้องเบอร์2จริงๆแววตาชัดมาก มีใครพอจะนึกออกยังคะ น้องเบอร์3มีความคล้ายตอนโตอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่อาจจะยากหน่อยไหม น้องเบอร์4อันนี้ใบ้ไม่ได้เลย ถ้าใบ้ปุ๊บคือเดาถูกปั๊บแน่นอน น้องเบอร์5เชื่อว่าทุกคนจะเดาไม่ออก แต่เดี๋ยวรอดูไว้ต่อไปนะคะ น้องเบอร์6โอ้โห คนนี้โคตรชัดแล้วชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะสีหน้าแววตาคือชัดเจน และคนสุดท้ายน้องเบอร์7ดิฉันมั่นใจ 1000% ว่าไม่มีใครเดาถูก เดี๋ยวรอฟังประวัติเขาตอนท้ายด้วยนะคะ มาดูในเกมกันหน่อยค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมเด็กนอนกันอยู่บนกองกระดาษ พอดีเราลง CC เอาไว้เพื่อที่จะไปเล่นซีรีส์ใหม่เราไม่อยากเอาออกค่ะ ก็อาจจะดูเหมือนเอาเด็กมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง น้องเบอร์5จำมั่มน่ารักมาก ผมแดงนี่ใช่ตอนโตหรือเปล่านะ น้องอีก2คนเบอร์2กับเบอร์3นี่ก่อนจะพาไปย้อนวัยเขานั่งสวีทกันอยู่ตรงเก้าอี้ค่ะ พอกลับเข้าเกมมาน้องดูน่าสงสารมาก วันนี้คุณ CEO พาริจากศูนย์วิจัยมารับหน้าที่ดูแลเด็กๆที่ถูกจับมาย้อนวัยค่ะพาน้องๆเข้าไปข้างในหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณบัตเลอร์พาน้องเบอร์5มานอนตรงนั้นทำไมคะเนี่ย ก็คือ CEO พาเด็กเข้าแต่บัตเลอร์พาออกนะคะมิได้มีเจตนาจะทรมานเด็กแต่อย่างใด เชื่อปะเดี๋ยวให้พวกเขาเป็นเด็กวันละ1วัยหรือวัยละ1วันละกันนะคะ ภาพนี้คือน่ากลัวมากมีเด็กนอนเกลื่อนเต็มไปหมด พอจะดูออกกันหรือยังคะว่าน้องคนนี้คือใครเอ่ย น้องเบอร์6ผู้ซึ่งมีใบหน้าแววตาชัดเจนตั้งแต่เด็กมั่นใจว่ามีคนทายถูกและแน่นอน คุณคะ คุณตูดเขียวอยู่คนเดียวเลยนะคะ ตอนโตเนี่ยคุณเป็นผู้ดีและร่ำรวยมากเลยนะ แบบนี้ที่ฉันขอถ่ายรูปไว้แบล็กเมลคุณตอนโตละกัน น้องเบอร์2หน้าตาคมเข้มสวยแต่เด็กเลยนะลูก เอาคุณเบอร์1ก็ร้องไห้เก่งตั้งแต่เด็กเลย โตขึ้นคุณก็เป็นคนที่หม่นหมองเศร้าบ่อยๆแบบนี้แหละ นี่มันแก๊งรักเด็กหรือเปล่าคะเนี่ย CEO ก็ใส่แว่นตาดำด้วยดิ โอเค แข่งกันร้องไห้ลั่นเลย และนี่คือการแสดงเพื่อช่วยให้เด็กๆหยุดร้องไห้ ใช่ปะเนี่ย บัตเลอร์เองก็ดูจะพึ่งพาไม่ค่อยจะได้ นั่งนิ่งเชียมาค่ะตัวเป็นวัยหัดเดินกันเลย เบอร์1พอจะคุ้นกันบ้างหรือยังคะ แต่ทรงผมไม่ใกล้เคียงเลยนะเนี่ย น้องเบอร์2ไปค่ะ อุ๊ยมีเขาแล้วนะ น่ารักมาก แบ๊วมากเลย น้องเบอร์3พร้อมโต ทำไมเหมือนเด็กผู้หญิงเลยล่ะ นี่มันชายฉกรรจ์หน้าเข้มเลยนะ เบอร์4ไปค่ะ อู้หน้าตายังไม่คล้ายตอนโตเลยค่ะ แต่บุคลิกเริ่มได้ละ เบอร์5ประหยัดไฟ พอหนุ่มไมโครเวฟโหเกมสุ่มผมอะไรเนี่ย สงสารน้อง น้องเบอร์6นี่ไม่มีใครเดาไม่ได้ ดูหน้าชีสิ อุ๊ย ชัดมาก โอ้โห ตอนนี้เชื่อว่าทุกคนอะได้แน่ๆละคนละ1คะแนน น้องเบอร์7ชายผู้ลึกลับคาดเดายาก เฮ้ย ทรงผมได้อยู่ได้อยู่ แล้วพอเดินกันได้แล้วก็หนีกันใหญ่เลย พวกคุณจะไปไหนคะ คิดว่าจะหนีไปด้วยขาสั้นๆพ้นหรอ CEO ยืนรอดักจับเด็กๆ อย่าคิดว่าจะหนีรอดไปได้ เด็กคนอื่นๆเขาร้องไห้โยเย ดูชีเบอร์6สิ ร่าเริงมากยิ้มแป้นเลย ไม่กลัวใครตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย ส่วนคุณเบอร์4ร้องไห้งอแงกว่าเพื่อนเลยนะ เรื่องเยอะตั้งแต่เด็กจนโต ใครจะไปคิดว่าเด็กขาสั้นร้องไห้งอแงคนนี้ จะโตมาเป็นชายที่โหดร้ายที่สุดในโลกของซิม นี่ก็ skill การเอาตัวรอดเก่งตั้งแต่เด็กๆเลยสองคนนี้ นี่เลยความ dance เก่งของชีคือคำใบ้เลยค่ะ ถ้าทุกคนรู้จักผู้หญิงคนนี้ดี จะรู้ว่าพอโตขึ้นนะชีก็ชอบปาร์ตี้มากๆ เบอร์1ผู้เศร้าตลอดกาลโตขึ้นก็มีชีวิตที่ไม่ได้มีความสุขเหมือนกับคนอื่นเขา เบอร์6ปากแจ๋วตั้งแต่เด็กโตขึ้นก็ด่ากระจายเลย มาค่ะ มาโตเป็นวัยเด็กประถมกัน จะค่อยๆเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ว่าใครเป็นใคร เบอร์1รูปหน้ามาแล้วนะคะ เริ่มคล้ายๆละเบอร์2ไปค่ะหูยหน้าคมน่ารักมาก คือชีสวยเลยนะ ถึงว่าทำไมสามีรักมาก เบอร์3ใครจะไปคิดว่าตอนเด็กจะเป็นเด็กผู้หญิงขนาดนี้ อ่ะไปค่ะ โอ้ โตมาหน้าไม่มีเค้าโครงเลย เบอร์4ตอนเป็นวัยนี้หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ อ่ะโต โหไม่มีความเหมือนตอนโตเลยแฮะ เบอร์5น่าสงสารมาก เกมสุ่มผมได้แย่สุดๆ ไหนลองดูวัยประถมหน่อย ใกล้เคียงละ เบอร์6วัยนี้คือชัดสุดละ วัยประถมไม่ใกล้เคียงเลย แต่สีหน้ายังเหมือนเดิมนะ เบอร์7ไหนเป็นยังไง ทรงผมอะไรเนี่ย เกมแกงอีกแล้ว คู่นี้ก็คือรักกันมากเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เด็กจนโต เบอร์5เนี่ย ถ้าไม่ได้ย้อนวัยจะไม่รู้เลยว่าเขาผู้นี้ผมสีแดง ตอนนี้เด็กทุกคนทั้งง่วงทั้งหิว เพราะว่าตอนที่เป็นวัยหัดคลานเนี่ยไม่มีใครป้อนนมเลยนะคะ น่าสงสารจริง อ้าวแล้วใครมาแอบเล่นตุ๊กตาหุ่นเชิดน่ะ น่ารัก แอบดูตรงนี้ได้ป้าว่าใคร ดูไม่ได้แฮะ แต่ว่าโคตรน่ารักเลยอะแล้วเด็กๆแย่งกันเข้าไปนอนบนบ้านต้นไม้เนี่ย เราไม่แน่ใจว่ามันนอนได้กี่คนนะคะ แต่เห็นเข้าไปได้ประมาณ2คนละ อ้าวผู้ใหญ่เข้าได้ด้วยเหรอ เอาละค่ะ เราก็ทรมานพวกเขามาพอสมควรแล้วถึงเวลาที่ต้องโตเป็นวัยมัธยมแล้วนะคะ แต่ทีนี้หลายๆคนน่าจะพอเดาได้มากขึ้นแล้วล่ะว่าใครเป็นใครป่ะ ไปดูกันเลย เบอร์1โอ้โห ชัดยิ่งกว่าชัด แต่เราจะไม่พูดชื่อออกมานะคะ เดากันได้แล้วใช่ปะ ต่อไปเบอร์2คือหน้าชัดมากแล้ว แต่ว่ายังมีความอ่อนวัยทำให้เห็นแก้มยังมี baby fat เบอร์3ไปค่ะ ชัดแล้วนะ แต่ว่าอาจจะมีบางคนยังไม่แน่ใจ หรือว่าอาจจะรู้สึกคุ้นๆหน้าใช่ไหมคะ เบอร์4โอ้โห น่าจะเป็นคนเดียวที่ยิ่งโตยิ่งดูไม่เหมือนตอนโตงงปะ เบอร์ 5 ความเหมือนเดิมก็ยังคงอยู่ ก็คือมีความ chubby เจ้าเนื้อ นอกนั้นไม่มีอะไรคล้ายกับตอนโตเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครทายถูกเนี่ยถือว่าเก่งสุดๆไปเลย เบอร์ 6 นี่สีหน้าของเธอเท่านั้นที่จะบอกใบ้ว่าเธอคือใคร ผมทรงนี้นี่เปรี้ยวเลยนะ แต่สีผมนี่จะชัดไปไหนอะและคนสุดท้าย จะว่าเหมือนก็เหมือน แต่ก็ยังไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ เรามาดูภาพรวมของ NPC เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเฉลยค่ะ ตอนนี้ทายได้กี่คนละคะ
ทุกวันเราเจอกันที่นี่พร้อมและใจเต็มที่สนุกกันมีเกมใหม่ๆให้ได้ลองพร้อมเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่เราคอยอาริกัสแบ่งปันความสุขผ่านเกมที่เรารักไม่ว่าที่ไหนก็มีความสุขมากมาย อาริกัส มาลองสร้างความสนุก โลกแห่งเกมของพวกเราทุกคน ชั่วโมงที่เรามานั่งเล่น ทุกเกมทำให้เรามันดื่มรักกับความสุขที่ไม่เคยขาดสายอาริกัสให้เราได้ผ่อนคลายอาริกัสแบ่งปันความสุขผ่านเกมที่เรารักไม่ว่าที่ไหนก็มีความสุขมากมาย อาริกัส มาลองสร้างความสนุก
เบอร์ที่ 1 คือ บ๊อบแพนเค้กมักถูกนำเสนอในฐานะคนที่ดูเศร้า และไม่มีความสุขในชีวิตการแต่งงานของเขา บ้านของเขาอยู่ในเมืองวิลโลครีกบ๊อบเป็นคนชอบทำอาหาร และมีทักษะการทำอาหารที่ดี แต่เขาเป็นคนที่มีลักษณะเฉื่อยชา ไม่ค่อยกระตือรือร้น และมักจะรู้สึกเศร้าอยู่เสมอ เขาทำงานในสายอาชีพเชฟ ส่วนอีไลซาภรรยาของเขา เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง ชอบวางแผนและควบคุมทุกอย่าง ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ของพวกเขา ที่จริงแล้วบ๊อบกับอีไลซ่ามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่ออิกกี้ ซึ่งถูกอัปโหลดขึ้นแกลเลอรี่โดยแม็กซิส และไม่ว่าชีวิตการแต่งงานของบ๊อบจะไม่ happy เท่าไหร่ แต่บ๊อบก็รักอีไลซ่ามาก เบอร์ที่ 2 คือ เบลล่ากอดชื่อเดิมก่อนแต่งงานของเธอคือเบลล่าแบชเชอร์เธอเป็นซิมที่ถูกออกแบบมาให้มีบุคลิกที่สง่างาม และดูหรูหรา เป็นคนที่นิสัยดี โรแมนติก รักครอบครัวและเข้ากับคนอื่นได้ง่าย แล้วจากปณิธาน Party Animal ทำให้เรารู้ว่าเธอเป็นคนที่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์ และแน่นอนว่ามันก็คงจะเป็นปาร์ตี้ที่หรูหรา เบลล่าทำงานในสายอาชีพ Secret Agent หรือสายลับ หลังจากแต่งงานกับมอร์ติเมอร์กอดเธอก็รักครอบครัวและมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับลูกๆ แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับการหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่เบลล่าก็ดูปกติและมีความสุขดี เบอร์ที่ 3 คือ มอร์ติเมอร์กอดชายผู้ชื่นชอบการอ่านและการเขียน เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ หัวไวและเข้ากับคนได้ง่าย มีเป้าหมายในการที่จะเป็นคนที่มีความรู้และทักษะรอบด้าน จากมณิธานเรเนซองส์ซิม เขามีอาชีพเป็นนักเขียน และเขาเขียนเรื่องราวลึกลับและการหายตัวไปอย่างปริศนาของเบลล่าภรรยาที่เขารัก หลังจากที่มอร์ติเมอร์แต่งงานกับเบลล่า พวกเขาก็มีลูกสาวและลูกชาย ชื่อแคสซันดราและอเล็กซานเดอร์ ว่ากันว่าเด็กทั้งสองคนเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เศร้าหมอง และมักสวมใส่ชุดโทนสีดำ ครอบครัวกอตเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย มีมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่น แต่กลับเป็นครอบครัวชั้นสูงที่มีบรรยากาศหม่นหมอง นี่อาจเป็นสาเหตุที่คฤหาสน์หรูของพวกเขามีโทนมืดไม่สดใส เบอร์ที่ 4 คือ แนนซี่แลนกาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินและความหรูหรา เธอจะมีความสุขเมื่อซื้อของใหม่ๆ และสะสมทรัพย์สิน เธอเป็นคนที่ชื่นชอบสิ่งที่หรูหรา และมักจะไม่ค่อยใส่ใจสิ่งที่เธอคิดว่าไม่มีระดับหรือธรรมดาเกินไป แล้วยังมีความทะเยอทะยานสูง มุ่งมั่นในการประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และเป้าหมายส่วนตัว เธอแต่งงานกับเจฟฟรีย์ผู้ซึ่งมีนิสัยตรงกันข้ามกับแนนซี่อย่างสิ้นเชิง เขาเป็นคนใจดีและทำงานเป็นสายลับในอาชีพนักสืบ แต่ในขณะเดียวกัน แนนซี่กลับทำงานในสายอาชีพอาชญากร แปลกๆนะว่าไหมพวกเขามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อเมลคอม เมลคอมมีนิสัยเหมือนกับแม่ของเขา เป็นคนที่ชอบความหรูหราของราคาแพง และจะรู้สึกมั่นใจเมื่ออยู่รอบซิมที่มีนิสัยเหมือนกัน เขายังมีนิสัยที่ชั่วร้าย ชอบสร้างปัญหา และเป็นคนที่มีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น ครอบครัวแรนกาเป็นตระกูลที่ร่ำรวยและทรงอิทธิพลที่สุดในเมืองซิม ในขณะที่ครอบครัวกอดมีบรรยากาศลึกลับและโกติก ครอบครัวแลนกราบกลับมีความทันสมัยและแสดงถึงความร่ำรวยอย่างชัดเจน เบอร์ที่ 5 คือ เครเมนฟอร์สเป็นตัวแทนของซันตาคลอสหรือที่รู้จักกันในชื่อ Father Winter เขาจะปรากฏตัวในช่วงวันหยุด Winter Fest โดยเขาจะมอบของขวัญให้กับชาวซิม เครเมนเป็นคนสดใสมองโลกในแง่ดี มีน้ำใจและอารมณ์ดี เขาจะมาที่บ้านของซิมในคืนของเทศกาล Winter Fest คุณสามารถขอของขวัญจากเขา ซึ่งอาจเป็นของขวัญพิเศษและมีค่า เช่นทีวีหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาแพง แล้วถ้าความสัมพันธ์โรแมนติกพัฒนามากพอ ซิมของคุณสามารถขอเขาแต่งงานได้ หรือถ้าซิมของคุณมีลูกกับเครเมน เด็กที่เกิดมาจะมี trait พิเศษที่เรียกว่า Father Winter's Baby หรือลูกของ Father Winter trait พิเศษอันนี้จะช่วยเพิ่มความพึงพอใจให้มากขึ้นถึง 50% สำหรับความต้องการของซิม และถ้าคุณขอให้เครเมนย้ายเข้ามาอยู่ในครอบครัว เขาก็มีเงินถึง 500,000 Simoleon และมาพร้อมกับทักษะระดับ 10 ของ Baking Charisma Handiness Parenting และ Singing นี่มันพ่อของลูกชัดๆเลยนะเนี่ย เบอร์ที่ 6 คือ แอกเนส คัมเปอร์บอททอม เป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นตำนานและน่าจดจำที่สุดในเกม The Sims เธอเป็นที่รู้จักดีในฐานะหญิงสูงวัยที่เข้มงวดและมีนิสัยไม่ค่อยเป็นมิตร โดยเฉพาะในภาคก่อนๆของเกม เธอเปิดแผงขายของเล็กๆในตลาดเมืองเฮนฟอร์ดออนแบ็กลีและขายของใช้จำเป็นเช่น ผักผลไม้และดอกไม้ เป็นร้านที่เปิดร่วมกันกับอากาธา คัมเปอร์บอททอม คาดว่าทั้งสองคนจะเป็นพี่น้องกัน เธอจะมาเปิดร้านตอน 9 โมงเช้า และปิดร้านตอน 1 ทุ่ม และแม้ว่าร้านจะเปิดปิดตามเวลา แต่เราก็อาจจะพบกับแอกเนสได้ตามร้านค้าบริเวณใกล้เคียง เธอมาพร้อมกับกระเป๋าถือสีดำ หากซิมคนไหนทำอะไรที่ไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ เช่น แสดงความรักต่อกัน เธอจะตีพวกเขาด้วยกระเป๋าและต่อว่าด้วยความไม่พอใจ เบอร์ที่ 7 คือ เกรกเป็นมนุษย์หมาป่าที่ดุร้ายและพร้อมที่จะต่อสู้หรือทำร้ายซิมที่พบเจอ เขามีชื่อเต็มว่าเกกอเรียสรุนวิก เกิดมาในครอบครัวอาณาจักรสิงทอ แม่ของเขาชื่อเพอร์นิล่ารุนวิก ซึ่งเป็นมนุษย์หมาป่าเช่นกัน แต่ไม่พบข้อมูลว่าใครเป็นพ่อ เพอร์นิล่าประสบความสำเร็จอย่างมากในการสร้างพรมและเฟอร์นิเจอร์ โดยบางชิ้นกลายเป็นผลงานคลาสสิกตามคำอธิบายในเกม เกรกเกิดในเมืองซานไมชิโนและย้ายไปที่มูนวูดมิลก่อนที่เขาจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า เกรกเคยเป็นพ่อมดและเป็นสมาชิกของกลุ่มเล็กๆที่เรียกว่ามูนแคสเตอร์ พวกเขาฝึกเวทมนต์ที่เกี่ยวกับดวงจันทร์ และทุกคนจะมีสัตว์คู่หูที่เป็นหมาป่า โดยคู่หูของเกรกมีชื่อว่าบรูตัส ในฐานะมูนแคสเตอร์ เกรกได้ช่วยในสงครามของเดอะซิมที่ต่อสู้กับแวมไพร์ ซึ่งดำเนินมาเป็นเวลานานถึงศตวรรษ โดยสงครามเรียกว่าปฏิบัติการ Eternal Flame เมื่อสงครามสิ้นสุดลง มนุษย์หมาป่าบางคนก็จะจากไป ในขณะที่บางคนยังคงอยู่ที่มูนวูดมิล เกรกได้ถ่ายโอนพลังจากสัตว์คู่หูของเขามายังตัวเอง ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์หมาป่าเหมือนกับคนอื่นๆ และเนื่องจากบรูตัสเป็นจ่าฝูง เกรกจึงกลายเป็นคนที่ก้าวร้าวมากขึ้น และได้รับความโกรธเกรี้ยวที่ทรงพลังและไม่เหมือนใคร สิ่งนี้ทำให้เขาศึกษาผลของความโกรธเกรี้ยว และทดสอบขีดจำกัดของตัวเอง ซึ่งอธิบายได้ว่าเหตุใดเขาจึงมีพฤติกรรมก้าวร้าว เกรกพบเอเวรินาในกริมเมอร์บุ๊ก เกรกอ่านบทกวีเกี่ยวกับดวงจันทร์และดวงดาวให้เธอฟัง ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน เมื่อเอเวรินาถ่ายโอนพลังจากสัตว์คู่หูของเธอ เอเวรินาก็หมกมุ่นอยู่กับดวงจันทร์และอวกาศ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอมีกล้องจุลทรรศน์ในเกม The Sims 4 เมื่อเอเวรินาอยู่คนเดียว เธอมักจะจมอยู่กับการศึกษาและการเฝ้ามองดวงจันทร์ จนลืมดูแลตัวเอง ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่นำไปสู่การเสียชีวิตของเธอในภายหลัง เอเวรินาและเกรกมีความรักลึกซึ้งต่อกัน และกลายเป็นคู่ชีวิตที่ผูกพันกันมาก เกรกมักจะคอยดูแลเอเวรินาเสมอ เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่หลงใหลในการศึกษามากเกินไป หลังจากที่เกรกเกิดอาการคลั่งซ้ำๆ เขามักจะกังวลเกี่ยวกับเอเวรินา เพราะนั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถอยู่กับเธอเพื่อดูแลเธอได้ ในทางกลับกัน เอเวรินาก็รู้สึกห่างเหินจากเกรกมากขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะจำชายที่เธอรักไม่ได้ เกรกมักจะทำลายเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน รวมถึงกัดกินเตียงและขากล้องโทรทัศน์ของเอเวรินา เขารู้สึกแย่กับอาการคลั่ง และการที่ไม่สามารถควบคุมความโกรธเกรี้ยวของเขาได้ การเสียชีวิตของเอเวรินาเป็นปริศนาที่ใหญ่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกรกละทิ้งความพยายามในการรักษาความเป็นมนุษย์ของตัวเองอย่างสิ้นเชิง เขาแยกตัวออกจากชาวเมืองคนอื่นในมูนวูดมิลเพื่อพยายามลืมอดีตและติดอยู่ในวงจรของความโกรธเกรี้ยวที่ไม่สิ้นสุด หลังจากที่เอเวรินาเสียชีวิตไปนานแล้ว เกรกอาศัยอยู่คนเดียวที่ขอบของมูนวูดมิลในกระท่อมเก่าที่ซ่อนอยู่ นอกจากนี้เกรกจะอยู่ในร่างมนุษย์หมาป่าตลอดเวลา ความโกรธเกรี้ยวของเขาเกือบจะครอบงำเขาไปอย่างสิ้นเชิง เกรกจะต่อสู้กับซิมส่วนใหญ่เมื่อเจอหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าซิมนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ และเขาก็มักจะชนะการต่อสู้เสมอ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ได้คะแนนเท่าไหร่กันคะ ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมรักษาสุขภาพ พักผ่อนกันบ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ เจ๊เจ๊
ชั่วโมงที่เรามานั่งเล่น ทุกเกมทำให้เราลืมเรื่องร้าย กับความสุขที่ไม่เคยขาดสาย PARICAST ให้เราได้ผ่อนคลาย ชั่วโมงที่เรามานั่งเล่น ทุกเกมทำให้เราลืมเรื่องร้าย กับความสุขที่ไม่เคยขาดสาย PARICAST ให้เราได้ผ่อนคลาย